ใส่เป็นยาง RT นะคะไม่ได้ใส่เป็นยาง MT เนาะแล้วก็เสียงของยางจะไม่ดังมากนะคะอันนี้เป็นเนี่ยถ้าอยากออกแบบเป็นลายของตัวเองนะคะก็แจ้งเก่งมาโกนทรงปืนใหญ่นะคะหรือว่าเป็นตัว bumper นะคะ ที่ติดเพิ่มเข้าไป อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 4 wheel ปุ่ม 4 wheel ของเราก็จะตัวปาเจโร่นะคะ อันนี้คือเป็น drive mode เราสามารถเลือก สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับเก่งมิตซูสายแต่งค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กันที่ต่างจังหวัดเนาะอยู่กันที่นะคะ หมวกเหล็กสระบุรีนะคะ เห็นไหมคะข้างหลังโน้นเนาะวิวสวยมากมีกังหันลมด้วยนะคะก็อยู่กับเขตติดต่อนครราชสีมาเนาะอันนี้นะคะวันนี้นะคะนี่เลยค่ะเก่งมีเจ้า Mitsubishi Triton 4 ประตูคันนี้นะคะเป็น 4 wheel ค่ะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 4 wheel นะคะเป็นรุ่น Prime นะคะเป็นเกียร์ธรรมดารุ่น Prime นะคะ 4 wheel ของเราเนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะที่เปิดตัวมาจำหน่ายก่อนราคา 1,016,000 บาทนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นสีขาวเพิ่ม 10,000 บาทค่ะคันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูว่าแต่งอะไรบ้างแต่งตรงไหนหล่อยังไงมีอะไรพิเศษนะคะนี่เลยกระจังหน้าตัวนี้นะคะเป็นสีเงาสีดำแบบนี้นะคะพร้อมด้วยไฟหรี่สีส้มนะคะตรงนี้ไฟหรี่ตัวนี้สามารถบอกเก่งได้ว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะคะแล้วก็นี่ค่ะตัวสเกิร์ตชายล่างนะคะของชุด Y นะคะ ทำให้ดูมีมิติใหญ่ขึ้นเยอะมากๆนะคะอันนี้จะเป็นตัวจุดที่เขาไว้ เว้าสำหรับตัวเซ็นเซอร์เนาะรุ่นนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะแต่ว่า ก็เขาจะทำมาสำหรับรุ่น Ultra ด้วยเนาะข้างล่างนะคะจะเป็น ตัวคลิปแดงตัวนี้นะคะข้างบนเนี่ยก็เลยติดเป็นตัวมิตซูบิชิสีแดงเพื่อให้เข้ากันเนาะรับกันนะคะเป็นสีแดงทั้งเซตเลยนะคะอันนี้คือชุดแต่ง Y นะคะ body Y ค่ะทำให้ดูใหญ่กว้างมากๆนะคะส่วนสกู๊ปฝากระโปรงนี้จะติดหรือไม่ติดก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าติดก็จะทำให้รถเนี่ยดูสูงขึ้นดูใหญ่ขึ้นเข้าไปอีกนะคะตัวนี้ไม่ได้เจาะฝากระโปรงนะคะพี่ๆตัวนี้แปะเอาไว้เพื่อให้ดูหล่อเท่ๆนะคะ มากันที่ด้านข้างเลยนะคะลืมไปอีกจุดหนึ่งนะคะตัวครอบคิ้วตัว C ตัวนี้นะคะเดิมทีตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะคะพี่ๆก็จัดการครอบแบบนี้นะคะให้เข้ากับสเกิร์ตชายล่างกันไปเลยแบบนี้นะคะตัวไฟของเขาก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะเหมือนกับตัวท็อปด้วยนะมาด้านข้างเลยจ้านะคะอันนี้นะคะเป็น ซุ้มล้อนะคะ ขออนุญาต <laughs> สู้แสงพระอาทิตย์ไม่ไหว ร้อนมากนะคะตัวนี้นะคะเป็นซุ้มล้อนะคะขนาด8นิ้วนะคะก็คือใหญ่แล้วก็ครอบตัวล้อที่เราใส่เนี่ยไปได้หมดเลยเนาะตัวนี้ลูกค้าใส่เป็นยาง RT นะคะไม่ได้ใส่เป็นยาง MT เนาะตัวนี้จะยกแค่นิ้วเดียวนะลูกค้าอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูเนาะตัวก้อนยกนะคะจะอยู่ข้างในนะคะอันนี้เรายกแค่นิ้วเดียวเนาะเพราะว่าไม่ได้ใส่เป็นยาง MT นะคะดอกของยางเนี่ยก็เลยจะไม่ลึกมากนะคะแล้วก็เสียงของยางจะไม่ดังมากนะคะอันนี้เป็นยางโตโยนะคะเป็นยาง ล้อแม็กขอบ 20 นะคะ อันนี้เนาะสเปคยางเนี่ยอยากได้แบบไหนก็บอกเก่งได้นะ จะใช้เป็นยาง RT ยาง AT นะคะหรือว่ายาง MT นะคะ ปรึกษาเก่งได้หมดเลยเนาะล้อแม็กเราก็มีให้เลือกหลายลายนะคะ อันนี้เป็นลายเขากว้างนะคะ เป็นขนาดขอบ 20 นิ้วนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ นี่ เห็นอะไรไหมเอ่ย สติกเกอร์ที่ลูกค้า request มานะคะ ออกแบบเป็นกังหันลมนะคะ ให้เข้ากับบรรยากาศที่บ้านของลูกค้าเนาะ ก็คือใส่กังหันลมมาให้มีพระอาทิตย์แล้วก็มีหมีด้วยนะคะ ตัวหมีดำตัวใหญ่ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นของแถมพื้นฐานที่แถมให้นะคะ จะมีคิ้วกันสาดฟิล์มเซรามิกนะคะ แล้วก็ครอบมือเปิด ตัวนี้นะคะเบ้ามือเปิดนะคะ เพื่อกันรอยเนาะเวลาเราเปิด เข้าออกรถนะคะรถก็จะไม่เป็นรอยเนาะบันไดข้างตัวนี้นะคะเป็น standard ของเดิมมาจากโรงงานนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากจะเปลี่ยนนะคะบันไดข้างให้ดูบึกบึนหล่อยิ่งขึ้นก็บอกเก่งมาได้เลยนะคะอันนี้นะคะจะเป็นราวหลังคานะคะราวหลังคาอันนี้นะคะ บอกพี่ๆก่อนว่าไม่สามารถจะใส่ทูเล่นะคะ หรือว่าใส่ rack ได้เนาะเพราะว่าเราติดเอาไว้สวยๆนะคะรองรับน้ำหนักไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เจาะตัวหลังคานะคะ ใส่ไว้หล่อๆเนาะ สติกเกอร์เนี่ยถ้าอยากออกแบบเป็นลายของตัวเองนะคะ ก็แจ้งเก่งมาได้เลยค่ะทำให้ได้หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นข้อฝาถังน้ำมันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น roll bar แขนสั้นนะคะของ Outlander เนาะพี่ๆท่านไหนอยากจะใส่เป็นทรงปืนกลทรงปืนใหญ่นะคะ หรือว่าเป็นทรงแขนยาวก็บอกได้เลยเรามีให้เลือกหลากหลายสไตล์หลากหลายแบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อด้านหลังนะคะ แล้วก็ติดสติกเกอร์ยาวมาให้ถึงตรงนี้เลยนะคะ พี่ๆชอบไหมเอ่ย ถ้าใครชอบแบบไหนก็บอกเก่งได้เลยเนาะ กันชนหลังเนี่ยก็อันนี้เป็นของโรงงานนะคะ แต่ว่า ตัวกันชนเนี่ยมันจะมีที่ครอบอีกอันนึงเป็นสีดำเพื่อให้เข้ากับกันชนด้านหน้าก็มีด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะได้เป็นแบบนี้มันเดิมๆก็บอกหรืออยากจะเปลี่ยนนะคะ แบบมีหูลากก็บอกเก่งมาได้เลยนะคะ เรามีให้เลือกหลากหลายแบบเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัว bumper นะคะ ที่ติดเพิ่มเข้าไป ตัวนี้จะมีทั้งสีดำสีแดงสีขาวนะคะคำว่ามิตซูบิชิตัวนี้นะคะ ก็แจ้งมาได้เลยว่าชอบสีอะไรนะคะ อันนี้ลูกค้าเขา request มานะอยากได้นิดนึง เป็นกิมมิคเล็ก ๆนะคะ อยากล้ำหน้าค่ะ ลูกค้าอยากล้ำหน้า ตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้แล้วนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยเนาะรวมถึง roll bar นี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใส่ liner ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ liner จะมีทั้งแบบมีขอบและไม่มีขอบนะพี่ๆชอบแบบไหนก็บอกเก่งได้เลยเนาะว่าอยากให้เก่งติดแบบไหนให้นะคะ เก่งจะพาพี่ๆนะคะ ไปดูด้านในนะคะว่าด้านในนะคะสำหรับเกียร์ธรรมดา 4 wheel มีอะไรบ้างนะคะ ตามเก่งมาเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น เขาเรียกว่ากุญแจ keyless เนาะกดปุ่มปุ๊บนี้นะคะ ก็เปิดรถได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะยังไม่เป็นเบาะไฟฟ้านะคะอันนี้เป็นตัว รองท็อปนะคะรองท็อป 4 wheel เนาะ เขาเรียกว่าปุ่ม stop and go นะคะ ปรับความแสงสว่างของไฟได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้นะคะ control เครื่องเสียงพวงมาลัยบลูทูธนะคะ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 4 wheel ปุ่ม 4 wheel ของเราก็จะเป็น Drive Select 2 แบบนี้นะคะ ก็คือใช้หมุนเอานะคะ มี 4H 4H LC นะคะ ก็คือเลือกโหมดนะครับขี่ได้ค่อนข้างจะหลายโหมดมากนะคะ เหมือนกับตัว Pajero นะคะ อันนี้คือเป็น Drive Mode เราสามารถเลือกโหมดขับขี่ทางลูกรังทางลื่นฝนตก เขาจะมีโหมดให้เราเลือกเยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นตัว ชาร์จแบตนะคะ เป็นเขาเรียกว่า wireless charger ค่ะ รองรับโทรศัพท์นะคะ แบบ ไร้สายนะคะ ก็คือชาร์จวางมาได้เลยนะคะ แต่ต้องโทรศัพท์พี่ๆจะต้องรองรับด้วยเนาะ อันนี้นะคะก็เป็นปุ่ม push start นะคะ อันนี้เป็น USB นะคะ Type C Type A นะคะ สามารถใช้ได้หลาย Type เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น diff lock นะคะ ตัว 4 wheel ของเราก็ให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างจะครบนะคะ ตอนนี้ยังเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่นะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากได้เป็นเกียร์ออโต้เดี๋ยวรอนิดนึงเนาะกำลังจะเปิดราคาเร็วๆนี้แล้วนะคะ อันนี้นะคะเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นภายในของตัวรองท็อป 4 wheel เกียร์ธรรมดานะคะ กว้างมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆชมมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ อยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะ ของเก่งเนี่ยซื้อรถกับเก่งนะคะ โชว์รูมอยู่กรุงเทพก็จริงนะคะ แต่ซื้อกับเก่งเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศนะคะ เข้าได้ทุกโชว์รูมมิตซูบิชิทั่วประเทศเน้นย้ำเลยค่ะ โปรโมชั่นแคมเปญนะคะ เก่งมีอะไร พี่ๆท่านไหนอยากทราบนะคะทักข้อความนะคะ หรือโทรมาหาเก่งตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ ได้เลยนะคะ ยินดีตอบทุกคำถามนะคะ จัดแคมเปญจัดโปรโมชั่นแต่งได้ตามใจทุกคนเลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปของเก่งมาจนจบเนาะฝากรถแต่งหล่อๆคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆด้วยนะคะ วันนี้รบกวนถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งนะคะ เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย